สาม ข้อดีต้องรู้ก่อนเช่าอยู่คอนโดชั้นสูงๆมีอะไรกันบ้างครับ ข้อแรกเรื่องวิวนะครับ ใครที่อยากจะได้วิวสวยๆ แค่ชั้นที่ สิบ ขึ้นไปเนี่ยก็มันได้ความสวยของเมืองของทะเลของภูเขาไปแล้ว เรียกว่ายิ่งเช่าชั้นสูงๆก็ยิ่งคุ้มนะครับข้อ สอง เรื่องความสงบเงียบสงบไม่ต้องกลัวเสียงรบกวนนะครับ คอนโดส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในเมืองใช่ไหมครับ บางทีก็จะมีเสียงรถ เสียงรา เสียงผับบาร์ต่างๆ แต่พอเราอยู่ชั้นสูงๆเนี่ยเรื่องเสียงต่างๆ มันก็จะมารบกวนได้น้อยลงนะครับ เรียกว่าเป็นส่วนตัวมากขึ้นแน่นอนส่วนสุดท้ายเรื่องของอากาศครับ ถ่ายเทสะดวกลมโกรกมากๆ ยิ่งสูงยิ่งดียิ่งฟินนะฮะ มลพงมลพิษตามถนนถนนเนี่ยเรียกว่าฝุ่นต่างๆ มันก็คลุ้งไม่มาถึงชั้น สามสิบ สี่สิบ และแน่นอนนะครับ เรื่องของอากาศจึงเป็นข้อดีสำหรับคนที่อยู่ชั้นสูงๆด้วยนะครับ ส่วนใครที่กำลังมองหาอยากจะได้คอนโดเช่าสักหนึ่งห้องเนี่ยห้องนี้ชั้น สามสิบ นะครับ จะบอกว่าฟินมากทั้งวิวทั้งอะไรต่างๆเอ่ยและการตกแต่งห้องนี้คือที่สุดเลยจริงๆนะครับที่จะตกแต่งได้สวยขนาดนี้แล้วก็ห้องคือ
น้อยมาก
perfect ทุกมุมเลยจริงๆนะ ใครสนใจทักเรามาได้ครับ